เราจะทำให้หนังกรอบค่ะ และเป็นการไล่มันค่ะ รับรองเลยค่ะว่าสาวๆที่กลัวอ้วนทานสูตรนี้แบบสบายใจได้เลยนะ เขาเรียกขาหมูไร้มันค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะพามาทำขาหมูไร้มันค่ะ ให้นำขาหมูมาเผาเลย เพื่อที่จะกำจัดขน ย่างไฟเสร็จก็นำมาแช่น้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้มีดค่ะ ขูดเลย หลังจากเราขูดดำๆออกแล้วนะ ที่ส่วนที่ไหม้ค่ะ แล้วขนค่ะ ก็ไม่มีแล้วเกลี้ยงสะอาดหมดจดเลยนะ แล้วเราล้างน้ำค่ะ และพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยค่ะตั้งกระทะเลยนะ ให้เราใช้น้ำมันเก่าค่ะ ที่เราทอดหมูหรือว่าทอดไก่เอาไว้เนาะหนึ่งครั้งค่ะ ให้เราเก็บไว้ค่ะ เราจะมาทอดส่วนของขาหมูค่ะ เพราะเราทอดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งได้เลยนะน้ำมัน การที่นำขาหมูไปเผาค่ะ เป็นการกำจัดขนแล้วนะ ยังจะให้ความหอมของขาหมูของเราอีกด้วยค่ะ การนำมาทอดนะ เราจะทำให้หนังกรอบค่ะ และเป็นการไล่มันค่ะ รับรองเลยค่ะว่าสาวๆที่กลัวอ้วนทานสูตรนี้แบบสบายใจได้เลยนะ เขาเรียกขาหมูไร้มันค่ะ อันนี้เลยนะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอนะ ให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วให้ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คากิใช้ได้ก่อนเราตักขึ้นก่อนเลยนะ ให้แข็งๆกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้เหลืองประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม นี่ค่ะ ถ้าเหลืองแล้วนะ เราช้อนขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะทอดนะจนกรอบแบบนี้เลยค่ะ เคาะดูค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะกรอบ เปาะเปาะเปาะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนะที่เราทอดเสร็จแล้วค่ะ ใส่หม้อค่ะ แล้วเติมน้ำให้ท่วมเลยนะ แล้วเรามาดูค่ะว่าเราจะใส่อะไรลงไปบ้างค่ะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ เขาจะเป็นชุดนะพะโล้ตัวนี้เลยค่ะ เครื่องพะโล้ตัวนี้เลยนะ เขาสามารถทำพะโล้ได้ก๋วยจั๊บได้ แล้วก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตัวนี้นะ พวกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อมานะ เราเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ซึ่งในถุงก็จะมีพวกข่าเนาะอบเชย ปุ๋ยกักนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกจันนะ ให้เรานำไปทุบก่อนนะ นี่ค่ะ ทุบให้แตกแบบนี้เลยค่ะ แล้วใส่ลงไปเลยนะ ใบเตย และผักชีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะ กระเทียมให้ทุบให้แตกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ หลังจากเริ่มเดือดค่ะ จะมีฟองนะ ให้เพื่อนช้อนฟองออกเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วปิดฝาเลยค่ะ เราจะต้มครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราต้มมาได้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เราค่ะมาปรุงรสเติมนี่เลยค่ะ อุ๋ยจะใช้เป็นซีอิ๊วเค็มนะ สีสันนะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาจะมีรสชาติออกเค็มนะ แล้วเป็นออกสีน้ำตาลดำๆแบบนี้ค่ะ ถามว่าซีอิ๊วเค็มหาซื้อได้ที่ไหน สามารถหาซื้อได้ตามตลาดสดใหญ่ๆ หาซื้อไม่ยากเลยนะคะ จะเป็นซีอิ๊วเค็มค่ะ เขาจะเขียนแบบนี้เลยนะ ซีอิ๊วเค็ม ตัวนี้เลยค่ะ เขาจะให้ความหอมมากเลยนะ ถามว่าถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้ เราก็จะใช้เป็นซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวแทนนะ แต่ถ้าเกิดใครหาได้ ให้ใช้เป็นซีอิ๊วเค็มหวีแนะนำเลยนะ รับรองค่ะว่าหอมกว่าที่เราเคยทำทานกันโดยปกติทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งอุ่นก็จะใส่ไปประมาณนะ หนึ่งกระบวยค่ะ ใส่ลงไปเลย เขาจะให้สีสันที่สวยด้วยนะที่สำคัญค่ะ คุณสมบัติของซีอิ๊วเค็มตัวนี้นะ เขาจะมีรสชาติออกเค็มนะ มันคนละอย่างกับซีอิ๊วดำนะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ อย่างละหนึ่งเลยค่ะ ขาหมูสูตรหนังกรอบตัวนี้ค่ะ รสชาติจะไม่ออกหวานนะ เราจะไปทานคู่กับผักกาดดองที่มีรสชาติออกเปรี้ยวหวาน เหมือนกับน้ำจิ้มนะ ที่จะมีรสชาติออกเปรี้ยวหวานเช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดรสเค็มนะ เพื่อไม่ให้เค็มอย่างเดียวค่ะ ให้ตัดรสให้รสชาติออกกลมกล่อมขึ้นด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะ ส่วนหลายๆคนถามว่าซีอิ๊วเค็มและซอสปรุงรสที่ใส่ลงไปหนึ่งกระบวยของอุ๋ยอะประมาณนะ เดี๋ยวอุ๋ยก็จะตักประมาณให้ดูเนาะว่ากระบวยของอุ๋ยประมาณนะ ประมาณห้าช้อนครึ่งนะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้ช้อนแกงนะ ประมาณห้าช้อนครึ่งค่ะ และผงพะโล้ค่ะ ผงพะโล้หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากเราปรุงไปแล้วนะ เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมขาหมูกลับมาท่วมเหมือนเดิมนะ เหมือนครั้งแรกที่เราต้มค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาแล้วต้มต่อหนึ่งชั่วโมง มาค่ะ ช่วงที่เรารอขาหมูของเรานะ ได้ที่ค่ะ เรามาทำผักกาดดองที่ทานคู่กับขาหมูค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำทำอย่างไร เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เพื่อนๆนะ เตรียมค่ะ ผักกาดดองหั่นค่ะ ให้หั่นฝอยเหมือนที่เราทำผักกาดดองผัดไข่เลยนะ แบบนี้เลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เราก็บีบ ซึ่งอุ๋ยก็จะล้างทำความสะอาดประมาณสักสามถึงสี่น้ำค่ะ เพื่อให้คลายความเปรี้ยวออกนะ ผักกาดดองที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ หนึ่งหัวค่ะ แล้วเราเติมน้ำค่ะ ให้ท่วมเลยนะ ให้เราเติมน้ำลงไป แล้วเราจะต้มจนกว่าผักกาดดองของเรานิ่มค่ะ ถ้าเกิดเราเติมน้ำแล้ว มันยังไม่นิ่ม ให้เติมน้ำต้มจนกว่าผักกาดดองของเรานิ่มค่ะ ช่วงที่เรารอขาหมูและผักกาดดองค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มเลยค่ะ น้ำจิ้มนะจะเป็นสูตรพิเศษและสูตรเฉพาะของเมนูนี้เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนนะ เตรียมโถปั่นแล้วใส่กระเทียมค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ แปดกีบใส่ไปเลยค่ะ แปดกีบ แล้วก็พริกแดงจินดา แปดสิบกรัม พริกขี้หนูสิบกรัมค่ะ พริกขี้หนูสวนเลยค่ะ สิบกรัมใส่ไปเลยค่ะ และน้ำส้มค่ะ น้ำส้มสายชูหมักค่ะ สูตรนี้นะ น้ำส้มสายชูหมักจากสับปะรดค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เขาจะมีความหวานเล็กๆนะคะ พอน้ำจิ้มสูตรนี้ค่ะ เราต้องการความหวานค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้ค่ะ ให้เป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะ อุ๋ยจะใส่น้ำส้มลงไป หนึ่งถ้วย เราจะใช้น้ำส้มสายชู หนึ่งถ้วยครึ่งค่ะ หนึ่งถ้วยนะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะ หนึ่งถ้วยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็หนึ่งถ้วยครึ่งนะ ใส่ไปเลยค่ะ เกลือ สิบกรัม ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แปดสิบกรัมนะ หลังจากที่เราปั่นนะจนละเอียดค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยนะ ผัดค่ะ แล้วเราต้มจนผักกาดดองของเรานะ นิ่มค่ะ น้ำก็เริ่มที่จะงวดแห้งค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำงวดแห้งเลยนะ หลังจากนะอุ๋ยผัดจนน้ำงวดแห้งแล้วค่ะ ผักกาดดองของเราเริ่มที่จะนิ่มแล้วนะ ให้เราใส่น้ำพะโล้ค่ะ ที่เราต้มขาหมูเมื่อสักครู่นี้นะ ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใช้ส่วนของน้ำขาหมูนี่ค่ะ ต้มผักกาดดองของเราจนกว่าผักกาดดองของเรานิ่มเปื่อยเลยนะ ใช้น้ำขาหมูที่เราต้มขาหมูนะใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่น้ำพะโล้ลงไปแล้วนะ เราก็ใส่ น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ให้มีรสชาติออกหวานๆหน่อยๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ